สวัสดีครับ ช่วงดึกๆทุกคนดูอะไรกันครับ Minecraft 100 วัน Minecraft 100 วันที่ผมชอบดูตลอดเลยครับ ผมเล่นเกม Minecraft มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ซึ่งผมก็ชอบดูพวกนี้มากเลยครับ ผมนั่งดูไปจนผมอยากขึ้นทำขึ้นมาเอง แล้วมีคอนเทนต์หนึ่งที่ผมอยากทำเป็นคอนเทนต์เล่นกับแฟนนะครับ แต่เป็นเอาชีวิตรอด ผมก็เลยทำตอนนี้ครับ
เธออยากได้ชื่อโลกว่าอะไรอะ
โลกของเรา
อะไรนะ
โลกของเรา
อย่างแรกเลยที่ผมเข้ามาผมก็ทำการเชื่อมแลนเพราะว่าผมเล่นใกล้แฟน
ไอรีนอีซี่
นะ
ถ้าเป็นผู้ชาย
เออทำไมเป็นผู้ชายอ่ะ
อย่างแรกเลยเรา
ซึ่ง EP แรกผมจะทำการหาของสร้างบ้านก่อนนะครับ
โอ้เราจะอยู่ตรงกลางทะเลเลยไง แต่ต้องขุดไปอย่างนี้จริงเหรอกว่ามันจะได้แต่ละท่อนนะ
เอามานี่เอามานี่
โอ๊ะ
ซึ่งผมได้ลงมอดเป็นขุดต้นไม้แบบหมดทั้งต้นเลย มันจะได้สะดวกครับ และรวดเร็วในการเล่น
อ่ะ
แล้วก็ขุด
กดชิปแล้วก็ขุดเนี่ยลองขุดดูกดชิป
กดชิป มันก็นานอยู่ดี ก็ได้ต้นเดียว
ผมก็เลยข้ามขั้นจากไม้ให้กลายเป็นอุปกรณ์หิน ต่อไปผมกำลังจะไปหาที่สร้างบ้านที่มันเป็นที่โล่งๆนะครับ
แต่อยู่ในป่านะ
นี่ไงเจอละเอามันเอามัน นั่นอะไรอ่ะ
ผมได้เดินหาที่สร้างบ้านจนดึก แล้วผมก็ไม่ได้เจอที่สร้างบ้านสักที ผมเลยมาเจอถ้ำผมก็เลยอยู่ที่ถ้ำนี้ก่อน
อันนี้มันเป็นโพรงไหมเนี่ยไม่ใช่โพรงอ่ะแต่ได้อยู่ เดี๋ยวเราขุดเข้าไปก่อน โอ้มันเป็นโพรงอยู่
เราจะทำอะไรตรงนี้
ฮะ เรา อาศัยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมีอะไรมาตีเราอ่ะเธอ เอาอาหารใส่ได้เลยมีไก่ไหม
มี
ซึ่งแฟนผมไม่เคยเล่นเกม Minecraft นะครับ ผมก็เล่นไม่เป็นเท่าไหร่นะ แต่เล่นมานานแล้วแต่ไม่ได้เก่งขนาดนั้น
เออไม่ต้องมาขุดของเขา
เขาขุดอยู่นี่ไง หุ้ย อย่าพึ่ง
อะไร
เขาลองลงน้ำดู
ลึกเหรอ
ลึกดิแต่ไม่เป็นไรเขามีบันไดเขามีประตูอยู่ เขาขุดแร่ก่อน โอ้
เธอจะตายแล้ว
ผมว่าไอ้โพรงที่เราอยู่มันดู มืดๆไปนะ ผมทำท็อตให้แฟนเอาไปปักดีกว่า
ทำฐานอ่ะเธอเอาไปปักดิเขาให้แล้วนะ อุ้ย น่ากลัว หูวิ เกือบตุย
ผมว่าเราขุดมาได้กันเยอะแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
ปะเธอเขาได้ ของมาพึบเลย แล้วสรุปข้างบนมันเช้ายังน่ะ
ฝนมันตก
แต่ก็ได้อยู่ปะเดี๋ยวเราออกจากที่นี่กันเถอะ เฮ้ยเธอ
รีบรูทของไว้เลยครับผม
เจอระเบิดตาย
โอเค วิ่งมาหาเขา
โอ้ยโดนอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโดนตลอดทางเลยเออ มันไม่ลงน้ำให้ อุ้ยมันไม่ลงน้ำมาเธอโอ
ดัง้นะ
อยู่ในน้ำมันก็ยิงได้
ตอนที่แฟนผมกำลังว้าวุ่นผมก็เลยเจอแกะมีกรรไกรพอดีก็เลยตัดแม่งเลย
โอ้
พอดีเลย
my god เธอเราจะมุดลงเจอแมงมุมยักษ์
เอามาให้หมด ได้แล้ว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 เธอนี่เขาอยู่นี่ ปะเราต้องเดินทางกันต่อ
ขออาหารหน่อย อาวุธด้วย
ฟ้าผ่า
ผมคิดว่าถ้าเราออกไปตอนเนี้ยผมว่าเราตายแน่เลยผมก็เลยทำเตียงนอนนอนแม่งตรงนี้เลย อีกคืนหนึ่ง
<laughs>
เช้าถัดไปผมก็ได้หาพื้นที่สร้างบ้านแล้วก็หาหมู่บ้านของชาวบ้านด้วย
เฮ้ยเธอเราเจอแล้วเย้ เราเจอหมู่บ้านแล้ว ว่ามันมีของอะไรให้เราไหม โอ้ตีเตียงนอนมันนะให้มันนอนในนี้แหละ อุ้ย ขโมย
ไม่มีอะไรเลย
ปะ โอ้เราได้ที่สร้างบ้านแล้ววิวอย่างดีอ่ะเอ้ยตรงนั้นเหมือนจะมีหมู่บ้านอีกหลังนึงอ่ะเธอ ปะเธอมันจะดึกแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบไป เอ้าเธอไปไหนอ่ะ
ฆ่าหมูอยู่
นี่จะตีหมูอีก
หมูไม่ตายหมูไม่ตาย
มันตายแล้วตอนแรกอ่ะ
ไป
ลาวาเหรอ ไม่ได้เราต้องไปใกล้แม่น้ำเดี๋ยวเรานอนก่อนที่รักวางเตียงเลย วางเตียงวางเตียง
ยังไม่มืดอ่ะ
ได้แล้ว
มันต้องอุดมสมบูรณ์
โอ้ยังสวยดูตรงนี้ดิ โอ้ยสร้างตรงนี้แหละเนาะ
ใช่ แล้วก็เราจะทำแปลงผักไว้ตรงนั้นเอ้ยเราจะทำสัตว์ไว้ตรงน้ำ
อะไรนะ
ใช่ ทำคอกสัตว์ไว้ตรงน้ำ
ทำไมต้องไว้ตรงน้ำอ่ะ
เพราะว่า จะได้สวย
พอผมได้ที่แล้วผมก็ให้แฟนไปเคลียร์พื้นที่เพื่อเราจะปลูกบ้านกัน
เอาตรงนี้แหละ
เธอ เคลียร์พื้นที่เลยขุด
ขอมีด ขออุปกรณ์หน่อย
ข้างหลังขุดหญ้าทุกต้น
เธอตั้งหม้อทำกับข้าวให้หน่อยดิ ต้องให้มันไม่ติดน้ำมากเพราะว่าเราจะมีสวนผัก
ใช่ บนนี้บนนี้
เธอปลูก ต้นไผ่ไว้เหรอ
ใช่
ซึ่งผมก็ได้ทำการเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้พื้นที่ที่จะสร้างบ้านนะครับ แล้วก็ปลูกพืชไปด้วยทำสวนไปด้วยครับ
เขาดี มัน จำได้มันมีมันสับ เรียบร้อย ตั้งเยอะ โอเค
สำหรับ EP แรกเริ่มซีซั่นผมเอาแค่ที่พักพิงกับสวนพืชผักพอแล้วกันครับ เดี๋ยวไปเจอกัน EP ถัดไป